มีวิธีเลิกพูดคำหยาบไหม
ไม่มี
เกลียดเซิร์ฟเวอร์ตัวเองอะชื่อว่าภูมิมันชื่อว่าภูมิวะ ปัญญาอ่อน
ก็คุณคิดชื่อไม่ออก
มันว่าเพื่อนยังไงวะ ฟ็อกเซตแวร์ ไวท์แคท อ๋อ อ๋อ
ทำอะไรในทางเนี่ย ไหนกล่องผมกล่องอยู่ไหน
มันวางอยู่
โอ้ชิบหาย
นู่นนู่นนู่นอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่นคุณตรงแม่น้ำอ่ะ คุณเห็นตรงแม่น้ำปะ
แล้วกูจะขึ้นไปยังไง แล้วกูจะขึ้นไปยังไง
นู่นนู่น นู่นไม่ต้องขึ้นมาเดินไปเลยเดินผ่าน skeleton ไปเลยตรงนั้นน่ะ น่ะ
ไปละบ๊ายบาย
นี่ผมกำลังจะขึ้นไป แล้วเราจะเจอกันโอ้บล็อกหมดโอ้ โอ้โหเฮ้ยคลิปนี้จบไปเลยเนี่ยจบตายตอนจบแน่จบสวยด้วย
จะสวยยังไงก่อน
มืดแล้วตาย ตาย
หมดแล้วเตรียมของหายไปไหนเนี่ย
เตียงอยู่ผมเปล่าไม่ก็วางอยู่ข้างบนเฮ้ยต้นไม้ที่นายปลูกไว้มันโตแล้วคลิปนี้จะทำอะไรกันคลิปนี้เราจะทำอะไรสร้างบ้านเหรอเตียงคุณอยู่ข้างบนนอนแม่งเลย
เออ
เอาละครับงั้น part นี้ก็หาอะไรทำแล้วกันสร้างบ้านแล้วกันง่ายดี ว้าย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 
มาแล้ว มาแล้ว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 
ว้าย ว้าย โอ้ยซอมบี้เด็ก
เปิดทาง
Ouch ouch Let me ขอเพียงแค่เธอนั้น hit me up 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 เอานะก็ตรงนี้มีเตียงตรงนี้มีเตียงเดี๋ยวผมปักไฟแป๊บมืดจัง
ไม่เป็นไรไม่ออกไปหรอกผมไม่ออกไปหรอก
แต่ตรงนี้อุ้ยซอมบี้เกาะทองทั้งตัวเลยกูอยากได้เกาะมึงว่ะเพื่อน ตาย
อินชาร์ดีเก็บไว้
เละเป็นขี้เอาไม่ drop ให้อ้อย อ้อย ไอ้แม่ part นี้จบด้วยการตายแน่นอน นอนแม่งเลยนี่ไง ถ้าฉันนอนแล้วใครจะทำไม ใครจะมาปลุกฉันไม่มี เฮ้ย
มี
เฮ้ยมันมาปลุก
ต้องมีสัก
ไม่ไงปลุกเหรอปลุกเหรอ ปลุกฉันทำไมขุดรูอยู่ ไปแล้ว
ยังหออยู่ในโรงเหมือนกันนั่นแหละ
รอยันเช้าอ่ะ ปิดเรียบร้อย มนุษย์รู
หวนคืนสู่วันที่หนึ่งหวนคืนสู่วันที่หนึ่งอีกครั้ง
เริ่ม part หนึ่งใหม่อยู่ในรูนี่แหละอันตรายเอ้ยใครทักมาวะเฮียรำคาญเย็ดแม่มันเช้ายังวะ
ไม่รู้ก็ดูไม่ออกเหมือนกันแหละว่าเช้ายังคุณไม่ได้เปิดเดย์เอาไว้
ไม่ดูไหนดูดิ จ๊ะเอ๋โอ้โหพระจันทร์กำลังรออยู่กลางท้องฟ้าเลยผมเตรียมขุดหินไปสร้างบ้านดีกว่า ว้าว
แต่รู้สึกว่าของขุดขโมยที่ตัดมาจากหมู่บ้านนะ
เราขโมยทุกอย่างอ่ะผมขโมยยันประตูอ่ะ
ไอ้นี่ขโมยของจริง
ผมจะออกไปสู้เพื่อหมู่บ้านระวังระจันผมอยู่ในนี้ไม่ได้แล้ว ผมต้องทำอะไรสักอย่าง
คิดว่า จะตาย
สวัสดีเฮ้ย
ผีหลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน
ทักทายกันแบบนี้เหรอ
หนีไปไหนไม่รอดหรอก
ทักทายกันแบบนี้เหรอ ทักทายกันแบบนี้เหรอ ก็ยกหลบ หลบซ้ายหลบขวาหลบหน้าหลบหลังอ่ะจึ๊บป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 ึ๊บตาย เฮ้ยซอมบี้มันถือเชอรี่มาให้ผมเขินขอบคุณนะรักเธอจัง มานี่มานี่มานี่ มานอนกูมานอนกูเออเนี่ยใครจะจีบผมก็เอาเชอรี่มาจีบมานอนมานอนมานอน เออมาเลยมาเออ ปัญญาอ่อนตายเอ้ยโอ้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 เฮียนี่มาแล้ว
ขอทองอ่ะ คนดู สเกลตันยังมีหมวกทอง
no เฮ้ยเชอรี่เดี๋ยวนะผมเปลี่ยนกางเกงก่อนเปลี่ยนเสื้อเปลี่ยนเสื้อเฮ้ยอย่ามายิงดิแน่จริงก็ ปล่อยธนูแล้วมายิงเรามาต่อยกัน โอ้โอ้กูตาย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  โอ้ไปดีกว่า โอ้โอ้ตาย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 เฮ้ยตรงนี้ดอกไม้เยอะจังเหมาะเป็นสุสานสำหรับผมจริงๆกลัว เมื่อไหร่จะเช้า เช้าแล้วมาดิตอนเช้าได้เปรียบไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้โง่ย่อตัวก่อน ตีไม่ถึง โอ้ย
ขนาด
มาตายตายตาย ฝากตัวรับใช้นายเป่าหัว